สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่จะมาในเดือนมิถุนายนกันครับว่าจะมีอะไรแจกบ้างหรือมีอะไรให้เราเสียตังค์กันบ้างครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ฟาร์ม 24 ชั่วโมง สบายๆ แบตไม่ร้อน เน็ตไม่หมด ต้อง LD Cloud แอปพลิเคชัน Cloud Phone ที่ลื่นที่สุด ราคาดีที่สุด โหลดเลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ Patch Note Official ของตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่1เนี่ยก็จะมีประมาณ 4 กิจกรรมด้วยกันนะครับ วันที่1นะจะมีกิจกรรมนะครับที่ให้เราเนี่ยได้ไปทำ quest ต่างๆนะครับ แล้วก็รับ EXP กันไปนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับทุกเดือนเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวที่เป็นหน้าต่างแบบนี้ ก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็แจกของรับของฟรีกันไปนะครับผมตัวที่2ครับก็คือแค่เดินไปคุยนะครับก็จะได้รับรูปโปรไฟล์ประจำเดือนฟรีๆไปเลยนะจ๊ะโอเคนะฮะอันที่3ครับอันนี้จะเป็นการให้เราทำ quest อีกแล้วนะครับมีภารกิจให้เราทำนะฮะแล้วก็ไปรับของรางวัลเป็นตัวเงินเซนี 100,000 นะครับแล้วก็กล่องของขวัญที่เอาไปลุ้นพวกเฟืองอะไรอย่างเงี้ยนะ3กิจกรรมเนี้ยก็คือคล้ายๆกับ ที่มีทุกเดือนเลยเป็นเหมือนของฟรีแจกทั่วไปนะครับข้อที่4นะครับยังคงอยู่กับวันที่1มิถุนายนนะครับความทรงจำในวัยเด็กนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เอาพวกแฟชั่นสัตว์ขี่หมวกอะไรต่างๆมาขายแบบลดราคา 20% นะครับแล้วก็น่าจะเป็นแฟชั่นตามภาพนี้นะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยก็เป็นเครดิตมาจากช่องคุณบูเบอรี่นั่นเองนะครับผมก็จะต้องเตรียมเซนนีกันเอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สัตว์ขี่พระจันทร์อยากจะได้ปีกเขียวอยากจะได้ชุดเขียวน่ารักหรือว่าอยากจะได้พวกแฟชั่นที่เอาไปใช้งานได้จริงทางด้านซ้ายนั่นเองครับและหลังจากวันที่1นะครับก็เว้นช่วงกันไปอีก1สัปดาห์นะครับมาถึงวันที่9มิถุนายนนะครับ9มิถุนายนนะครับก็จะมี quest อีกแล้วนะครับให้เราทำทั้งหมด5 quest นะแล้วก็รับไปเลยภารกิจละ 100,000 แล้วก็กล่องของขวัญนะแล้วก็จะได้ Playing Card แบบ Select ได้เลยก็คือเลือกสีได้เลยนั่นเองนะครับข้อ6นะครับตัวนี้ก็วันที่9เหมือนกันนะครับจะเป็นการทำภารกิจครับซึ่งการทำภารกิจในกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะได้ของรางวัลอยู่2อย่างเป็นหลักๆเลยก็คือปลาแห้งสีทองนะครับแล้วก็เหรียญข้อเสนอพิเศษครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะมี quest ให้เราทำ7วันเนาะ ปลาแห้งเนี่ยจะได้วันละ1ชิ้นนะครับทั้งหมดเป็น7ชิ้นนะ7วันแล้วก็ไอข้อเสนอเนี่ย5ชิ้นต่อวันเป็น35ชิ้นนะครับแล้วก็ยังได้ไอเทมเติบโตตามลำดับด้วยในแต่ละวันวันแรกจะได้ Gold Medal วันที่2ได้ Playing Card Pack วันที่ 3 ได้ความทรงจำนะครับ วันที่ 4 ได้ Mora Gold Coin วันที่ 5 ได้ Guild Contribution นะครับ วันที่ 6 ได้หินออติงนะฮะ และวันที่ 7 ได้ผลึกเสริมเวทนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะต้องทำอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอตัวปลาแห้งกับตัวเหรียญข้อเสนอเนี่ย เดี๋ยวมันจะเอาไปใช้ในกิจกรรมถัดๆไปนั่นเองนะครับแล้วตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำในวันแรกก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำย้อนหลังได้ สมมติคุณมาทำวันที่ 5 ของกิจกรรมเนี่ย คุณก็จะทำรวดเดียว 5 quest ได้เลยนะครับผม ต่อมาข้อที่ 7 นะครับ จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยไปลง Oracle นั่นเองนะครับ ซึ่งกิจนี้นะฮะจะได้ของรางวัลเป็นปลาแห้งสีทอง และเหรียญข้อเสนออีกแล้วนะครับ เหมือนกับอันบนที่เมื่อกี้พูดกันไปนะครับ และแต่ละ quest เนี่ยเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะมีแพ็คเด้งด้วยนะ จะมีแพ็คเด้ง 0.99 ดอล 9.99 ดอล 17.99 ดอล 45.99 ดอล แล้วก็ 89.99 นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะมีบอกเลยว่าแต่ละแพ็คได้อะไรบ้าง มันจะได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นเหรียญข้อเสนอนะครับ ไอเหรียญข้อเสนอเนี่ยเดี๋ยวมันจะเอาไว้ใช้เป็นเหรียญในการแลกของรางวัลกิจกรรมต่อไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าแพ็คใหญ่สุดนะครับ 89.99 เนี่ยจะมี Baby Bear Cart ด้วยนะครับ ตัว Baby Bear Cart นะครับ จริงๆก็มีเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะครับที่เป็นหมีเข็นรถเข็นนะฮะ ไม่ใช่รถเข็นหมีนะ แต่เป็นหมีเข็นรถเข็นแบบนี้ อันนี้คือ Baby Bear Cart ที่เขาจะขายนะครับในราคา 89.99 ดอลนั่นเองนะครับ แล้วมาต่อกันที่ข้อที่ 8 นะครับ มันคือร้านค้ารีเมคนั่นเองนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นร้านค้าที่เอา skin remake ต่างๆเนี่ยกลับมาขายให้เรานั่นเองนะครับ โดยที่ skin เหล่านี้เนี่ยจะต้องใช้เหรียญข้อเสนอพิเศษที่ได้จาก 2 กิจกรรมด้านบนเนี่ยมาซื้อนะครับพอซื้อเสร็จแล้วนอกจากจะได้ skin แล้ว คุณจะได้ปลาแห้งสีทองด้วยนะครับ นะกิจกรรมมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยนะวันที่ 9 นะครับ แล้วมาต่อที่ข้อที่ 9 เลยนะครับ ข้อที่ 9 เนี่ยก็มาวันที่ 9 เหมือนกันนะครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นการใช้ปลาแห้งสีทองเนี่ยมารับรางวัลนั่นเองนะครับ โดยที่รางวัลเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือมีรางวัลส่วนตัวกับรางวัลทั้งเซิร์ฟนั่นเองนะสำหรับรางวัลส่วนตัวเนี่ยก็คือถ้าเรามีปลาแห้งสีทองนะครับครบ 30 เราจะได้ Sky Fire Shard นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ซ่อมอาวุธนะฮะ ครบ 50 จะได้ Baby Bear Cart อีกแล้วนะครับ ก็คือน้องหมีตัวนี้นะนอกจากจะมีแพ็คเด้งแล้วนะครับ ก็ยังมีได้รับจากกิจกรรมนี้ด้วยก็คือมี 2 ตัวนะครับ และถ้าเกิดครบ100เนี่ยจะได้ตั๋วบวกประดับบวก 12 ไปเลยนะฮะ200 ครับจะได้รถเข็นหมีเด็กชายนะครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือรถเข็นหมีตัวนี้ นี่ก็จะมีใส่หมวกมีผ้าพันคอหน่อยนะฮะ แต่ละตัวลืมบอกไปว่ามันจะมีการปลด Attack ด้วย แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็น 4 เป็น 6 ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายครับถ้าเกิดว่ารางวัลส่วนตัวปลาแห้งสีทองถึง 500 จะได้สุ่มการ์ด MVP ในรอบก่อนด้วยนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า list การ์ด MVP เนี่ยมันมีการ์ดอะไรบ้างนั่นเอง ส่วนรางวัลที่ได้กันยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับ ก็คือถ้ายกเซิร์ฟทำกันถึง 20% 40% 60 80 100% นะครับ คุณก็จะได้รับเป็นพวกกล่องหมวกนะฮะ โมล่า Gold Coin Playing Card ผลึกเสริมเวท แล้วก็ใบตีบวกพวกหมวกเนี่ยบวก 6 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ นี่คือกิจกรรมที่ บอกเลยว่าเราอาจจะต้องเสียเงินกันพอสมควรนะ เพื่อให้ปลาแห้งของเราเนี่ยถึงตามยอดที่กำหนดตรงนี้นะครับ และเราก็จะรับของนั่นเอง แต่วันที่ 9 ยังไม่หมดนะครับ ยังมีกิจกรรมสังเคราะห์พาหนะครับ กิจกรรมนี้คืออะไรครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันคือการเอาไอ้รถเข็นหมีเนี่ยมาผสมกันนั่นเองนะครับผม ภาพก็จะเป็นตามนี้นะ อันนี้จะเป็นภาพกิจกรรมจากทาง Eternal Love นั่นเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ทุกคนฟังแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆย้อนไปฟังนะครับ กิจกรรมด้านบนเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ มันจะขายตัวของ Baby Bear Card เนี่ยในราคา 89.99 1 อันใช่ไหม เสร็จแล้วในกิจกรรมสวนหลังบ้านแมวเหมียวเนี่ย มันจะแจก Baby Bear Card อีก 1 อันนะครับ ซึ่งไอ้ Baby Bear Card 2 อันเนี่ย มันสามารถรวมเป็นรถเข็นหมีเด็กชายได้ ก็คือเอา 2 อันน่ะมารวมกันเป็นรถเข็นหมีเด็กชาย และถ้าเพื่อนๆได้มาแล้วใช่ไหม และได้ตรงนี้อีก 200 คะแนนเนี่ย ได้รถเข็นหมีเด็กชายอีก มันสามารถเอารถเข็นหมีเด็กชาย 2 อันมารวมกันได้อีกทุกคน รวมเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นรถเข็นหมีเด็กหญิงนั่นเองนะฮะ คือมันจะต้องผสมผสมผสมไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะนะครับ ก็จะมีสัตว์ขี่ 3 ตัวในอีเวนต์นี้เลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ baby มีทั้งเด็กชายเด็กหญิงแบบนี้ครับ ใครที่ทำครบหมดเนี่ย คุณก็จะสามารถปลด Attack 4 Attack 6 แล้วก็ Attack 8 ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย Attack กับ M Attack อย่างละ 18 เลยนะครับผมใครที่จะจัดเต็มจัดสุดก็ต้องเอามารวมกันแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ มาต่อกันในวันที่ 10 นะฮะ ก็จะมีการสังเคราะห์ MVP Rate Up นะฮะ ประจำเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ด Caterina นั่นเองนะครับสำหรับการ์ด Caterina ก็คือการ์ดบอสวิสานั่นแหละฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากการันตีก็สามารถซื้อได้เลยในราคา 250M เป็นราคาฟลอร์แล้วนะฮะ แต่การ์ดใบนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ดีสำหรับสายเวทนะ แต่ถ้าใครมีบาร์สแล้วผมว่าใช้บาร์สก็ได้นะครับ แต่ข้อดีก็คือการปลดเนี่ยจะได้ Attack 12 ด้วย และการฝากเนี่ยก็จะได้ Ignore MDEF 2% ด้วยนั่นเองนะ ใบนี้ใครอยากจัดก็ลองวางแผนการเตรียมการเงินไว้ให้ดีๆนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ข้อ 12 ครับ วันที่ 15 มิถุนากลางเดือนนะครับ นอกจากจะมีแฟร์กลางคอนแล้ว ก็ยังสามารถไปรับของขวัญฟรีสุขสันต์วันพ่อได้ ก็จะเป็นโนแลน 88 อัน แล้วก็โกเมโด 2 อันนั่นเองนะครับ ยังไม่หมดครับ ต่อกันเลยวันที่ 16 นะฮะ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้เราไปทำ quest ทั้งหมด 7 quest ง่ายๆเลย แต่ละ quest เนี่ยก็จะให้เงินเรา 100,000 เซดีนะฮะ แล้วก็กล่องของขวัญเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไปเปิดสุ่มว่าได้อะไรนะครับ ต่อกันเลยนะครับสำหรับวันที่ 23 มิถุนายนนะครับก็จะมีกิจกรรมบริจาคมา อันนี้ก็มากันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ การบริจาคกลางพรนะครับวันละ 10 ครั้งนะฮะบริจาคขยะนู่นนี่นั่นก็เป็นการระบายขยะออกจากตัวเกมนั่นเองนะครับแต่วันที่ 23 ไม่ได้มีแค่บริจาคครับ รอบนี้เนี่ยเขาจะมี นี่กิจกรรมบุกรุกโกลาหลต่างโลกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะรอบแรกเป็นตัวของบาร์รอบ 2 เป็นบาโฟรอบนี้นะครับเป็นการ์ดซอสนะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับการ์ดใบนี้นะฮะทำอะไรได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะนี่เลยนะครับการ์ดซอสเนี่ยจะเป็นการ์ดอาวุธนะครับที่จะเพิ่ม skill damage 5% นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาใช้ skill เนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะลด skill damage reduct ของเป้าหมาย 5% และลด Healing Receive ของเป้าหมาย 15% นะครับเป็นเวลา 5 วินาที และยังสามารถ stack ได้ถึง 2 ครั้งนะครับการ์ดเนี่ยสามารถใส่ได้แค่ใบเดียว เพราะว่าเอฟเฟกนี้มันจะไม่ stack นะครับฝากสมุดได้ skill damage 1%แล้วก็ปลดล็อกได้ Attack 12 ด้วยนะครับการ์ดใบนี้เหมาะกับใครนะครับการ์ดใบนี้เป็นการ์ดอาวุธที่เหมาะกับพวกชาวสายเวทนะครับ wizard อะไรต่างๆนะครับเพราะว่า คือถ้าเทียบกันเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ดที่ไปถูกเปรียบเทียบกับพวก Peony นะครับ Peony เนี่ยเป็นการ์ดที่ได้ skill damage 10%ใช่ไหม แต่ว่าการ์ดใบนี้มันได้แค่ 5%แต่ข้อดีก็คือมันลด skill damage reduct ของเป้าหมายได้แล้วโอกาสในการปล่อย skill 50%น่ะมันครึ่งๆ แล้ว wizard มันยิงรัวอยู่แล้วนะครับแถมยังตัด heal ได้อีก 30% นะครับ skill reduct 5%เนี่ย2 stack ก็ 10% ใบนี้ถ้าเทียบกับ Peony แบบ 1-1 เนี่ยอาจจะแรงกว่าเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะไปตัด skill reduct ของศัตรูได้นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับชาวสายเวทนั่นเองนะแต่ว่าสำหรับสายกายภาพเนี่ยผมก็ยังมองว่า Peony ยังดีกว่า เนื่องจากว่าสายกายภาพเนี่ยมันต้องพึ่งค่าฮิตครับแต่ว่า ใบนี้มันไม่มีค่า hit Peony มันได้ต้อง101นะครับผมอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่เล่นเป็นสายเวทเป็นหลักครับการที่การ์ดบอสใบนี้มานะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับที่ให้เราเนี่ยมารับเป็นพวกตัวของแกรมคริสตัลจำกัดเวลาเหมือนเดิมเลยนะรูปแบบอีเวนต์เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับมี Skyfire Shard มีโนแลนมีแกรมคริสตัลแล้วก็สามารถที่จะซื้อตัวของโนแลนได้นะครับในราคา 800,000 เซนนีนะครับตรงนี้นะลดราคาเหมือนเดิมเลย แล้วก็แน่นอนครับก็จะมีในวันเดียวกันเลยนะครับก็จะมีการการันตีในส่วนของการ์ดซอสนะฮะด้วยนะครับเปิด 2 ครั้งได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็กิจกรรมคล้ายเดิมแค่เปลี่ยนการ์ดนั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็คือ patch ทั้งหมดนะครับที่จะมาในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับก็เป็น patch กิจกรรมเนาะเพื่อนๆชื่นชอบตรงไหนกันบ้างนะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสรุปรวมค่าเสียหายเนี่ยก็จะมีการเสียเงินในวันที่ 1 วันที่ 9 นะครับวันที่ 10 15 นะครับ แล้วก็ 23 ทั้งหมด 5 ช่วงด้วยกันนะสำหรับคนที่อยากจะเหมาทั้งหมดเลยนะครับ ของกิจกรรมเดือนมิถุนายนนะ รวมๆก็น่าจะโดนกันเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามาเติมที่ Pay to Win Top Up เนี่ย ก็จะประหยัดได้นั่นเองครับแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ